ครับสวัสดีครับวันนี้พบกับช่อง CLP Art Channel ซึ่งวันนี้เรามาวาดผนังเกี่ยวกับอาหารห้าหมู่ให้กับโรงอาหารศูนย์เด็กเล็กตำบลเนินสว่างกันเลย และนี่คือผลงานนะครับอาหารห้าหมู่ชมผลงานเสร็จกันแล้วก็ไปเป็นขั้นตอนในการระบายสี อันนี้จะเป็นการขั้นตอนระบายสีผิวนะครับสีผิว สีผิวของเด็กนักเรียนนะครับเด็กนักเรียนจะเป็นเด็กนักเรียนเด็กเล็กนะครับระหว่างผู้ชายกับผู้หญิงนะครับ ตอนนี้เราจะใช้สี สีเนื้อเข้มๆนะครับแล้วก็เดี๋ยวมาเกลี่ยด้วยสีเนื้ออ่อนๆที่หลังครับไล่น้ำหนัก ต่อไปจะเป็นกระโปรงครับกระโปรงจะเป็นสีน้ำเงินนะครับแล้วมากางเกงครับกางเกงซึ่งกางเกงก็เป็นสีน้ำเงินเช่นเดียวกันนะครับเราจะทาเป็นรองพื้นไปก่อนนะครับ แล้วก็ตามมาด้วยเสื้อนะครับเสื้อสีขาวครับเสื้อเสื้อทั้งชายและทั้งหญิงครับ ต่อไปแล้วก็มาระบายสีสีขาวตามดวงตาหรือตามฟันต่างๆนะครับ แล้วก็ระบายสีตรงปากนะครับปากแล้วก็แต้มด้วยสีดำเป็นลูกตานะครับ ต่อไประบายสีผมครับผมเป็นสีดำครับผม เราจะลงสีเป็นสีดำไปก่อนเดี๋ยวจะใส่รายละเอียดทีหลังนะครับ อันนี้จะเป็นการเหมือนคล้ายๆทาสีรองพื้นของแต่ละสีนั้นๆไปก่อนนะครับ ผ้ากันเปื้อนนะครับระบายสีผ้ากันเปื้อนจะออกเป็นโทนสีน้ำชมพูแดงๆนะครับ ผ้ากันเปื้อนสำหรับผู้หญิงต่อไปเป็นผ้ากันเปื้อนสำหรับผู้ชายนะครับจะออกเป็นสีน้ำเงินแล้วก็เกลี่ยเข้าสีฟ้าเข้าหากันนะครับ ต่อไปจะเป็นการระบายสีเด็กเล็กที่รับประทานอาหารอยู่บนโต๊ะนะครับต้องขออนุญาตบอกก่อนเลยนะครับว่า ภาพภาพนี้ผู้ว่าจ้าง ให้ไปค้นหาภาพมาให้นะครับซึ่งเราต้องขอประทานอภัยเรื่องการให้เครดิตภาพด้วยนะครับซึ่งเราได้มาแต่รูปที่เขาส่งมาให้เราไม่ทราบว่าเป็นของเครดิตภาพของ ของใครนะครับซึ่งเราต้องขอโทษด้วยนะครับซึ่งเจตนาที่นำภาพนี้มาเป็นการให้ความรู้หรือให้ความสีสันความสวยงามให้แก่เด็กๆนะครับ และไม่ได้มีเจตนาที่จะ มาสร้างในเชิงธุรกิจนะครับต้องขอประทานอภัยที่ไม่ไม่ให้เครดิตด้วยนะครับเพราะเราไม่ทราบจริงๆครับเราได้มาแต่รูปต้นแบบนะครับ ต่อไปเรามาที่งานของเรากันเลยนะครับ อันนี้จะเป็นการทาสีรองพื้นครับ ไม่ว่าจะเป็นผิว เป็นผม เป็นโต๊ะ หรือเป็นกางเกงต่างๆนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเก็บรายละเอียดทีหลังครับ อันนี้จะเป็นต่อไปจะเป็นการทาสี ของแม่ครัวนะครับ แม่ครัวเป็นคนตักกับข้าวให้กับเด็กๆนะครับผม หลักๆจะใช้เป็นโทนสีเหลืองนะครับ ไม่ว่าจะเป็นชุดนะครับ ชุดหรือเสื้อ อันนี้ก็ เป็นตามแบบมาเหมือนกันครับ เป็นแบบทางที่ผู้ว่าจ้าง เป็นคนหามาให้นะครับ แล้วก็มา ใส่สี หรือใส่สีถาดนะครับ สีถาดออกเป็นโทนสีเทาๆอมน้ำเงินหน่อยนะครับ ต่อไปก็เป็นโต๊ะวางถาดนะครับ จะเป็นสีตัวเดียวกับสีถาดนะครับ ต่อไปจะเป็นอ่า วาดอาหารห้าหมู่นะครับ อาหารห้าหมู่ อันนี้จะเป็นองค์ความรู้ให้กับเด็กๆด้วยนะครับ ว่าห้าหมู่ของเรามีอะไรบ้าง ซึ่ง ก็เป็นองค์ความรู้ให้กับเด็กเล็กนะครับ เด็ก ศูนย์เด็กเล็กนะครับ เด็กอนุ ยังน่าจะยังไม่ได้เข้าอนุบาลนะครับ เป็นศูนย์เด็กเล็กนะครับ อาหารห้าหมู่ครับ หมู่แรกนะครับจะเป็น โปรตีนนะครับ เนื้อนมไข่ เนื้อสัตว์ถั่วเหลืองแห้งและงา ซึ่งจะช่วยในการ เจริญเติบโตนะครับ ต่อไปหมู่สองนะครับ ข้าวแป้งเผือกมันน้ำตาล ให้พลังงานแก่ร่างกายนะครับ ต่อไปหมู่สามนะครับ พืชผักต่างๆ เพื่อเสริมสร้าง การทำงานของร่างกายให้เป็นปกติ หมู่สี่นะครับ เป็นผลไม้ให้ประโยชน์เช่นเดียวกับหมู่ที่สามนะครับ ต่อไปหมู่ห้านะครับ น้ำมันและไขมันจากพืชและสัตว์ ซึ่งจะทำให้พลังงานและความอบอุ่นแก่ร่างกาย นะครับ ดังข้างต้นที่บอกไปนะครับ อันนี้เป็นองค์ความรู้นะครับ เกี่ยวกับอาหารห้าหมู่นะครับ ต่อไปเรามาเรื่องงานกันเลยนะครับ เกี่ยวกับเรื่องสีที่เราระบายอยู่นะครับ อันนี้จะเป็นหมู่ห้านะครับ หมู่ห้าเนี่ยแบบพื้นหลังจะเป็นออกโทนสีฟ้าๆนะครับ เราก็จะใช้เป็นโทนสีฟ้านะครับ อันนี้อ่าเราได้แบบแบบ ที่เขาจัดหามาให้นะครับ ประมาณ สี่ห้าแบบนะครับ แล้วแล้วตัวผู้สร้างหรือตัวผมเองก็นำมาจัดวางครับ จัดมาวางเรียบเรียงครับ อันนี้จะเป็นมีเด็กน้อยครับ มีเด็กน้อยมาเดินดูด้วยครับ เด็กน้อยคนนี้อ่ะแกเป็น น่าจะเป็นลูกหลานของช่างช่างที่มาทำงานนะครับ ในอบตที่ผมกำลังวาดรูปอยู่นะครับ เขาเห็นเขาก็แวะมาถามไถ่แวะมา ดูหรือแวะมาชื่นชมเนี่ยครับ ต่อไปครับต่อไปนี้ครับเริ่มอ่าเริ่มเป็นการเกลี่ยสีเริ่มใส่รายละเอียดแล้วครับ อันนี้เป็นหมู่ที่หนึ่งนะครับ โปรตีนนะครับ ก็ใส่สีต่างๆนะครับ ตามแบบนะครับจริงๆผมมีแบบอยู่ในโทรศัพท์อยู่แล้วครับเราก็แกะสีมันตามแบบเลยครับ ต่อไปครับเป็น หมู่ที่สองครับหมู่ที่สอง ข้าวแป้งเผือกมันน้ำตาล หรือขนมปังนะครับขนมปังด้วย คาร์โบไฮเดรต อันนี้ครับเป็นการใช้ เป็นสีน้ำตาลนะครับน้ำตาลเข้มน้ำตาลอ่อนมาเกลี่ยเข้าหากันนะครับ ระบายสีขาวเป็นเป็นข้าวนะครับ อันนี้ก็เป็นระบายสีเผือกครับสีเผือกจะออกเป็น ม่วงเข้มแล้วก็ม่วงอ่อนนะครับ เกลี่ยเข้าหากันนะครับต่อไปครับเป็น หมู่ที่สามครับจะเป็นเกี่ยวกับ พืชผักต่างๆนะครับ ส่วนในภาพที่ผมกำลังวาดนั้นจะมีพวกแครอท มะเขือม่วง มะเขือเทศฟักทองเป็นต้นนะครับ เราก็เริ่มทาสีไปเลยครับอ่าอย่างอย่างผักแล้วก็ใส่ เป็นสีเขียวมั่งเขียวแก่เขียวอ่อนมั่งอย่างมะเขือเทศแล้วก็สีแดงแครอทก็สีส้มครับ อันนี้เป็นฟักทองนะครับเอาต่อไปเป็นหมู่ที่สี่นะครับหมู่ที่สี่จะเป็น ผลไม้ต่างๆนะครับ จะมีทั้งแตงโมมีกล้วยมีองุ่น มีแอปเปิลมีส้มนะครับ อันนี้เป็นการลงสีของแตงโมนะครับแตงโมจะเป็นแตงโมผ่าซีกนะครับ อันนี้สีส้มนะครับส้มจะเป็นลักษณะสีส้มเข้มแล้วก็สีส้มอ่อนด้วยครับจะเป็นเกลี่ยเข้าหากันอันนี้จะเป็นแอปเปิลเหมือนกันครับแอปเปิล แอปเปิลออกเข้มๆแล้วมาแอปเปิลอ่อนนะครับ เพื่อให้มีน้ำหนักให้มีมิตินะครับ องุ่นก็เช่นเดียวกันครับ เดี๋ยวเราจะมาใส่เอา สีม่วงอ่อนที่หลังนะครับองุ่นอันนี้จะเป็นกล้วยนะครับกล้วย กล้วยก็มีสองน้ำหนักนะครับอ่าจะมีสีเหลืองเข้มและเหลืองอ่อนนะครับ ต่อไปหมู่ที่ห้านะครับ จะเป็น น้ำมันนะครับ น้ำมันต่างๆนะครับ จะเป็นน้ำมันจากพืชและสัตว์นะครับ แล้วมีทั้งเนยครับ มีทั้งเนยด้วย อันนี้จะออกเป็น พื้นสีฟ้ากับ รายละเอียดหรือสีของวัตถุในวงกลมเป็นสีเหลืองครับพอเจอสีฟ้าไปก็จะทำให้มีลักษณะที่เด่นขึ้นมาครับ ต่อไปเป็นการ ระบายสีรุ้งกินน้ำนะครับ ม่วงครามน้ำเงินเขียวเหลืองแสดแดงนะครับ ที่เราเคยท่องในตอนเด็กๆนะครับ แล้วก็นำเพราะว่า สีของรุ้งนั้นเป็นสีที่สวยมากครับ เรียงกันเราก็เลยนำ มาเป็นตัว สร้างสีสัน ให้กับงานงานชิ้นนี้นะครับ และเป็นการเชื่อมระหว่าง อาหารห้าหมู่ เข้าด้วยกันนะครับ เป็นการเป็นตัวเชื่อม ม่วงครามน้ำเงินเขียวเหลืองแสดแดงนะครับ อ่า อันนี้ก็คือสีของรุ้ง รุ้งกินน้ำนะครับ ต่อไปก็เป็นการลงสีเขียวนะครับ เขียว เขียวแก่นะครับ ตัวเขียวตัวนี้เป็นเขียวแก่ ต่อไปก็เป็น สีเหลืองนะครับ สีเหลือง สีเหลืองนะครับ เหลืองแล้วก็ส้มแดงหรือแสดแดงเนี่ยครับ เสร็จแล้วต่อไปเราก็มาทาสี รองพื้น ตรงแม่ครัวกันครับ อ่า สีตัวนี้จะเป็นการใช้สีออกแนวชมพูชมพู ชมพูนะครับ จะมีความ สดของสีชมพูอยู่ เรามาเกลี่ยเกลี่ยเข้าหากับกันกับสีเขียวอ่อน เขียวตัวนี้จะเป็นเขียวที่ผสมขาวนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเกลี่ยเข้าหากันนะครับ อันนี้ทาสีรองพื้นให้เสร็จก่อน และนี่ครับคือเริ่มแล้วครับ เริ่มเกลี่ยเข้าหากันแล้วครับ เพื่อให้ดูกลืนกันระหว่างสองสีนะครับ นี่ครับ เริ่มเกลี่ยทำให้มันกลืนกันแล้วครับ และแล้วเราก็มาเริ่มใส่รายละเอียดข้างบนนะครับ อันนี้จะเป็นสีเขียวนะครับ สีเขียวเขียวอ่อนนะครับ ใส่ลวดลายนะครับ ลวดลายผนังข้างข้างด้านบนนะครับ ย้ำต้องบอกก่อนนะครับเสื้อตัวนี้สอรฟนะครับกองทัพเรือผมเคยเป็นอ่า ทหารเกณฑ์มาก่อนนะครับเสื้อตัวนี้ เราก็คิดซะว่าเราใส่มาทำความดีด้วยนะครับ เพื่อสร้าง ผลงานให้กับเด็กๆนะครับไม่ได้มีเจตนาที่จะมาใส่แล้วแบบ สร้างความ เสื่อมเสียให้กับอา องค์กรนะครับหรือ กองทัพเรือนะครับ เรามาใส่เพื่อมาสร้างความดีมาทำความดีให้กับ เด็กๆนะครับ เอาต่อไปเรามาเรื่องงานของเราต่อนะครับอันนี้จะเป็นงานระบายสีท้องฟ้านะครับท้องฟ้าจะใช้เป็นลักษณะสีฟ้านะครับ สีฟ้าตัวนี้ อ่าจะใช้น้ำเงินกับขาวมาผสมกันนะครับแล้วก็เกลี่ยคนๆเข้าหากันให้มันกลืนกันก่อนนะครับแล้วก็นำมาทาเป็นท้องฟ้าครับ ต่อไปพื้นพื้นหญ้าครับจะพื้นหญ้าตัวนี้จะใช้เป็นลักษณะ สีเขียวอ่อนนะครับ สีเขียวอ่อนตัวนี้นะครับ จะใช้สีเขียวแก่แล้วก็สี เหลืองมาผสมผสม คนเข้าหากันนะครับแล้วก็ ตัดค่าด้วยสีขาว เพื่อให้ความแจ่มนั้น drop ลงมาหน่อยเดียวครับ เราก็จะได้สี ประมาณนี้นะครับ นี่นะครับเริ่มทาเสร็จแล้วเราก็มาตกแต่งด้วยอ่าดอกไม้หญ้าต่างๆนะครับ เพื่อให้ความสวยงามและสีสันนะครับเพราะว่าเป็นงาน เราทำขึ้นมาเพื่อเด็กนะครับเพื่อเด็กเล็กมันก็ต้องเน้นสีสันเน้นสีสดใสเน้น ลวดลวดลายที่น่ารักน่ารักนะครับความสวยงามต่างๆนะครับ อันนี้จะเป็นการระบายสีดอกไม้นะครับดอกไม้เราก็จะเน้นเป็นสีชมพูสีเหลือง เป็นสีสันที่สดใสครับ ต่อไปเป็นการระบายสี หญ้านะครับ หญ้าตัวนี้ผมจะใช้ สีเขียวสองน้ำหนักนะครับเป็นเขียวเข้มกับ เป็นเขียวเข้มเป็นเขียวผสมดำแล้วก็มาเขียวเขียวอ่อนนะครับ นี่นะครับนี่คือกิ่งและใบทาเสร็จเรียบร้อยแล้วต่อไปเป็นการเก็บ รายละเอียดของผมนะครับ สังเกตได้เลยว่าผมจะนำ สีขาวมาตกแต่งเป็นไฮไลท์ของแสง แสงนะครับเป็นผมที่โดนแสงนะครับต่อไปอันนี้เป็นการ ตัดเส้นนะครับตัดเส้น ตัดเส้นเพื่อให้ดู งานนั้นมีความสวยงามหรือคมขึ้นมา จะได้ ดูน่ารักน่ารักนะครับเหมาะกับสำหรับเด็กเล็กนะครับอันนี้เป็นการตัดเส้นโดยใช้สีดำนะครับ ก็ออกเป็นแนวการ์ตูนนะครับ การใช้สีดำตัดเส้น ต่อไปตัดเส้นการ์ตูนผู้หญิงเสร็จแล้วก็นำสีดำมาตัดเส้นการ์ตูนผู้ชายนะครับ สังเกตได้เลยครับว่าทั้งการ์ตูนผู้หญิงและการ์ตูนผู้ชายจะถือถือช้อนและก็ส้อมนะครับ เพื่อที่จะมารับประทานอาหารนะครับ ในโรงครัวนะครับ หรือโรงอาหารนะครับ แล้วแต่ใครจะเรียก ต่อไปจะเป็นการเก็บรายละเอียดของเด็กนะครับ เด็กที่รับประทานอาหารอยู่ ด้านในนะครับ จะเป็นการแต่งเติมอ่าด้วย ปากด้วยตาด้วยคิ้ว หรือเป็นการ และเป็นการตัดเส้น อ่า ผิวหรือชุดต่างๆนะครับ โดยการใช้ สีน้ำตาลเข้ม เข้มกว่าเนื้อสีผิวนะครับนำมาตัด เพื่อให้เป็นงานลักษณะที่เด่น เด่นออกมาจากพื้นนะครับ พอตัดรายละเอียดฝั่งตรงนั้นเสร็จแล้วเราก็มา ตกแต่งหรือแต่งเติมด้วยก้อนเมฆสีขาวนะกันนะครับ จะมีทั้งก้อนใหญ่แล้วก็ก้อนเล็กนะครับ เพื่อการสร้างเป็นมิติ ให้มีระยะใกล้และระยะไกลนะครับ นี่นะครับผม และแล้วผลงานก็เสร็จเรียบร้อย นี่คือ ผลงานอาหารห้าหมู่ สำหรับศูนย์เด็กเล็กตำบลบ้านเนินสว่างนะครับผม ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ฝากคอมเมนต์ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่นะครับ ฝากด้วยนะครับ และนี่ก็มาชมผลงานกันเลย สังเกตได้ว่าผมจะเน้นเป็นสีสดนะครับ สีสด นี่ครับผม และนี่ก็มีเด็กน้อยมารับประทานอาหาร และงานก็เสร็จสมบูรณ์กันแล้ว ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย